นี่คือ สมุนไพรตำลึงทอง ซอยบำรุงร่างกายซอยเสริมสร้าง ฮอร์โมนเพศหญิงเพศชาย กลับคืนมาพี่น้องซอยซอยเอ็นคลายเครียดได้ดี ซอยบำรุงหัวใจพี่น้องเอ๋ย หาอยู่หากินแล้วเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วร่างกายท่านสิสดชื่นขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม มื้อนี้บัวหลวงมาแล้วสินำเสนอ สมุนไพรดีๆสู้พี่สู้น้องเบิ่งว่าสมุนไพรดีๆนี่แม่นหยัง นี่คือ สมุนไพรตำลึงทองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสามารถซอยบำรุงร่างกายท่านหญิงท่านชายได้อย่างดี นี่คือยอดของเพิ่นพี่น้อง ลวกกินกับป่นกับแจ่วได้พี่น้องเป็นผักข้างเคียงได้ดี ยอดของเพิ่นนี่สามารถลวกกินแล้ว ซอยลดความเครียดได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับผมดอกของเพิ่นกำลังออก เป็นทั้งผักเป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งอาหาร นี่นี่พี่น้องนี่ ใส่ยอดอ่อนของเพิ่นนี่กินซอยบำรุงร่างกายซอยอันกินแล้วคลายเครียดได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากของเพิ่นนี่กินได้บ่ ยายบัวหลวง กินได้ครับผมมากเพิ่นนี่แต่ว่าต้องกินมากสุกมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ ต้องกินมากสุกลักษณะนี้ สีเหลืองๆนี่กินได้พี่น้อง นี่มากของเพิ่นนี่พี่น้องเออ เพิ่นจะซอยเสริมสร้าง ร่างกายเฮาให้กำลังกลับคืนมาพี่น้องมันภายอารมณ์ทางเพศลดน้อยถอยลง ก็ให้หาอยู่หากินเราเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นใส่ส่วนใดซอยบำรุงร่างกาย เพิ่นใส่ส่วนเถาวัลย์ของเพิ่นนี่พี่น้องนี่นี่นี่ ใส่ส่วนเถาวัลย์ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ต้มอยู่ต้มกินพี่น้อง กินไปจากระยะนึงร่างกายท่านเริ่มดีขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ร่างกายลดน้อยถอยลง พร้อมแห้งแรงน้อยพี่น้อง ร่างกายท่านสิดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ที่แน่ๆก็รักษาคลายเครียด ต้มอยู่ต้มกิน ร่างกายก็สิสดชื่นขึ้นพี่น้องเอ้ยซอยบำรุงหัวใจ ฮากของเพิ่นซอยลดความดันนะพี่น้องเด้อ ซอยระงับประสาทได้ดีพี่น้องฮากของเพิ่น เอาใบเพิ่นเพิ่นมาตำนี่พี่น้องนี่ เอามาตำตำตำพอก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 หัวเฮาที่มันปวด อาการปวดท่านสิเริ่มดีขึ้นพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมประโยชน์ของตำลึงทอง ใส่ บำรุงธาตุบำรุงร่างกายบำรุงฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายได้ดีเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็ขอจบครับผมสมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใช้ ก็ให้ท่านศึกษาดีๆบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ธาตุของคนพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอจบด้วยครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย